สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับแอด adisornfamily นะครับ กับช่วงบ่ายของวันนี้นะฮะก็ มาเยือนห้วยหวดนะครับผมนะตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไปข้างในนะครับ แต่ว่าพอดีมีชาวบ้านนะขี่รถสวนออกมา เราก็เลยต้องจอดให้ชาวบ้านไปก่อนนะฮะเพราะว่าถนนมันแคบนะฮะ ถนนแคบนะครับ ต้องเป็นแบบวันเวย์นะครับ ต้องให้รถสวนมาก่อนแล้วเราค่อยไปนะครับ ตรงโค้งเมื่อกี้เนี่ยผมจะหลุดโค้งประจำเลยถ้าผมแบบเลี้ยวเร็วนะครับ เคยล้อหลังตกลงไปขอบปูนนะครับบางทีเลี้ยวเร็วเกินไปนะครับ ไม่รู้มีใครอยู่บ้างนะครับนี่วันนี้ ได้ข่าวว่ามี ฝนตกนะครับ แล้วก็ ตกหนักมาก กลายเป็น มีทะเลอยู่หน้าบ้านพี่หนูนานะครับ ช่วงนี้ก็กำลังใกล้เข้าสู่หน้าฝนเข้ามาแล้วนะครับ ช่วงหลังสงกรานต์ไปต่อไปก็ฝนก็จะเริ่ม มานะครับ เข้าสู่ฤดูกาล เพาะปลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ ว่า ทำ ร่องระบายน้ำนะครับสำหรับ ปล่อยออกด้านข้างนะครับ เห็น ทีมงานลุงศรีทำร่องระบายน้ำ ตอนนี้ก็มาใกล้ถึงแล้วนะครับ มาถึงช่วงบ่ายพอดีเลยครับ เป็นช่วงบ่ายนะครับ อ้าว บ้านหลังใหญ่มีช่างมา บ้านหลังใหญ่มีช่างมาทำงานด้วยครับ โอ้ อากาศร้อนไม่ใช่ย่อยเลยครับ ว้าว โอ้ เป็นบวกน้ำเลย ดีแต่แห้งแล้วนะครับ โอ้ ดีแต่บวกน้ำแห้งแล้วนะฮะ โอ้โห เป็นขี้ตมเลย เพียบเลย อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปหาพี่หนูนา แล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับ รถก่อน โอ้โห มันเป็นขี้ตมเยอะมากเลยครับ ขอไม้เซลฟี่ก่อนนะ ไม้พิเศษของเรา เอ๊ะ ทำไมมันไม่ติด โอ้โห โอ้โห อ๋อ เป็นบวกน้ำเลย ดีแต่ว่าแห้ง แห้งแล้วนะครับ มีมะม่วงแล้วก็เอาน้ำขวดหนึ่ง โอ้ ถ้าเกิดเข้าหน้าฝนนี่ตรงแถวนี้จะอยู่กันยังไงเนี่ยนะครับ ดูว่าน้ำ อ๋อ สวัสดียามบ่ายครับ โอ้
มายามบ่าย
นี่ พากันเฮ็ดหยังน่ะ
พี่นุกกี้ไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มา แต่เอามะม่วงมาฝากพี่หนูนาแม่บ้านนะครับ พี่เดือน สวัสดีครับ
แล้ว
นี่ครับพี่เดือน เห็นว่าอยากเล่นน้ำเหรอ เขาไม่ปล่อยลงเหรอ <laughs> เขาไม่ปล่อยเล่นน้ำเหรอ
การ
โอ้
เต็มนึง
เป็นบวกเลย <laughs> ดูจากคลิปพี่หนูนา
น้ำท่วมห้วยหวดเด้ น้ำท่วมบ้านสวนพี่หนูนาเมื่อวาน
ผมเห็นแล้วป๊าด
เจ้าของบ้านเกือบเข้าบ้านไม่ได้
เออ ไม่ต้องไปไอ้ตรงนั้นแล้วครับ ตรงนี้แหละ <laughs> ห่วงยาง เออ เล่นอยู่นี่ก็ได้ครับ
ต้นอยากได้
ก็บอกว่า
เป็ดอยู่เมื่อวาน
เลย
เออ เหรอ
ละ 5 บาท
เออ
5 บาท
เออ เอาเป็ดมาลอย
แม่
แม่
โอ้
ของเงินหน่อยวัน
อืม
โอ้ยเนาะแล้วว่าจะให้นี่
ไปหยัง
แล้วจะไปไหนครับ
ว่าสิไปไส
ไปฮัลโหล
ฮะ
แล้วจะไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำอีกบอก
บาย
ไปรถติดโควิด ติด
ไปเล่นน้ำหลายได้
อืม ไม่
เออ
ไปเล่นน้ำได้เด้อ
จ้าบ่ไปดอก
มึงก็ลงกูก็ลงลงแพ้นะ
แม่ นี่เดี๋ยวให้เราเรียนนี่แหละ
ของเงินหน่อย
เอ้าหนุนทอง ทำไมนอนนิ่งจัง หนุน
ไม่สบาย
ไม่สบายเหรอ โอ้
ปวดขา
พี่ กินอะไรอ่ะ
ทอดเนื้อ
เอ้า <laughs> ผมนึกว่าจิ้มจุ่มผมเหลียวมา
นี่แบงค์ทอดเนื้อไปกินทอดกทม
<laughs> ทำไม อ๋อ
เตือนเอาให้ละ
แบบนี้เลย เอ๊ะนั่นเป็นแพ็คแบบนี้เหรอพี่
ไปซื้ออย่างก็
เออ
ไปซื้ออย่าง
อืม เดินทางวันนี้เหรอครับ
ไปกินหยัง
อ๋อ
วันที่หนึ่งมาแล้ว
<laughs>
ไปกินหมู
ซื้อตัวใดนะเบิ้ง
ไปกินหมูกระทะบอก
เออ
อันทะเบียนรถ
มา
แล้วที่ซื้อไปสั่งก็ได้ซื้อทะเบียนรถ
ฮะ ว่าจะซื้ออยู่416
ไปกินกับใครกินกับโม
เป็นเลขเดียวกันที่อยากซื้อเหมือนกันพี่
หกบอกเอามาใส่
ไม่ 14เพราะว่าฝันเห็นรถแดง
ทะเบียนยังของตัวนะ
1428
สี่บอก
ใช่มันมี14ไง ก็เลยว่าสีซื้อคือกันเลยพี่
ซื้อจริงไหมเนาะ
ไม่
เพื่อกันให้รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวกัน
ครับ ก็ลองเสี่ยงดูนะครับ แม่บ้านได้เลขยังครับ
ยังไม่ได้
จะออกมาบอก
อ๋อ
ยังไม่ซื้อเลย
พรุ่งนี้นี่แหละวันที่
<laughs> พรุ่งนี้ไงพี่
พรุ่งนี้ก็ออกแล้ว
เอาบอก
อืม
วันนี้ที่มาโอ้ยน้องเหรอเป็นบริเรือนบอกสงกรานต์
เอา ถ้าเจ้าของเป็นคนบอกเองดิค่ะที่15
จ้ะ นั่นแหละเฮาบริคิดถึงเลขนะ
อ๋อ
อันเคยได้ยินเขาว่ามันสิออกที่17อะ
ก็ได้จังหวะก็ยังหวะอยู่
เอาเลื่อนเหรอไม่ไม่นะเมื่อกี้ผมเข้าไปส่องดูในสนุกเขาก็ลงเป็นวันที่ 16
ที่หกนะ
ครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อ ถ้าออกวันนี้ก็ไปซื้อวันนี้
เอาผ่านประตูเนาะ
อืม เฮ้ยพี่เดือนยิ่งเดินทางก็แวะซื้อได้ตามปั๊มได้เลย
อร่อยด้วยหอมด้วย
มีโอกาสได้เลือกหลายที่ นะครับ นี่ช่วงบ่ายนะครับ ก็ เพิ่งเสร็จภารกิจนะก็เลยแวะขึ้นมาดูบรรยากาศที่
ที่นางหลบละ จ้า
บ้านห้วยหวดนะครับ ก็ตอนนี้น้ำก็
แปลก
ลดแล้วนะครับ
ลดแล้ว
แต่ว่ามันเหมือนเตือนนะว่าถ้าเกิดเข้าหน้าฝนมันจะเป็นแบบนี้เลย
บออันเอ็ดอันนี้แล้วปัจจุบันคออยู่
อ๋อแม่นบอกครับ
วางคอลงคลองเลย
อ๋อดีดีครับ
เอาเนี้ยบอแล้วให้ลุงตีเราเซฟทีละอย่างนะ
ช้อนเล่นใหญ่เลย
มันอิ่มน้ำเลยเนาะต่อไปมันมีแต่สิเป็นอันนี้ตลอดเลย
ให้ลุงตีเราจะกดน้าลงมาต่อลงมาพี่เลย
ก็เพราะว่าจะใส่ท่ออยู่พี่
อ๋อพี่เดือนก็จะทำการวางท่อเลยเพราะว่า
ว างท่อใหญ่ลงไปเลย วางท่อใหญ่ลง
มันเป็นเหมือนแอ่งเนาะพี่เนาะ
จ้ามันต่ำ
เป็นเหมืองแอ่ง
เอาทีละ step เนื้อยังไม่เสร็จเลย
<laughs>
อันสีละเศษน้ำหลัง
เออ
คุยไว้อยู่ว่า
สงสารช่างเหอะ
ครับ เอาเบื้องต้นก็ใช้ธรรมชาติปล่อยลงร่องไปธรรมดาก่อนครับ
ขุดลงไปขุดก็ได้
เออคุดเอาก่อน แล้วจังเห็ดที่หลัง
จริงๆอ่ะ ให้มันลงตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดทำสวน ข้างที่หลังอ่ะพี่เดือน เราจะได้มีน้ำ
เออ อ๋อเออเออใช่ใช่
หนูว่าอยากทำขุดบ่อสักอัน
บอก เราเกษียณเอาลงพูดแล้วกลับลงอันนี้เราที่บ้านคอยาวลงมาคลองเลย
ขุดบ่อสักอัน
อืม
ยังได้บ่อป่าบ่
ขุดบ่อสักอันในหน้าบ้าน
เล่นประกาศบอก
<laughs>
ไม่ประกาศบ่
โอ้ยคนนี้ก็โดนกัดข้อแห้งแล้ว กัดไปทางใด
เลี้ยงซีพี
ป่าที่ที่บ่
แมนปลานิน
อืม
อย่าลืมกินเมี่ยงเนื้อนั่น
แล้วถ้ามันกินแน่มันจะเสีย
เนี่ยเป็นแบบไหน
อ่า
ใช่ไหม
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
โอ้ยลืมมองเห็นเมี่ยง
เนี่ย
แชร์ adisorn แฟมิลี่ด้วยนะครับ
เป็นยังไง
เอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นไอ้แมง